นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ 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 พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของ ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขังพลัง มีตัง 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 สาธุ สาธุ สาธุ